สีสวยมากเลย ทับทิมแบล็คไดมอนด์ หวาน หวาน กำลังดี สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณจะปามาดู ปามาผ่าทับทิม ทับทิมแบล็คไดมอนด์ นี่นะคะ นี่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วก็แดงสวย ย่าน้องคุณไปซื้อมาจากแมคโคร ลูกนี้ 69 บาท เดี๋ยวย่าน้องคุณจะพามาผ่าดู ว่าเนื้อข้างในมันจะ ว่าเนื้อข้างในมันจะสวยแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวย่าน้องคุณจะให้ดู โอ้ สวยมาก ทับทิม สวยมาก เดี๋ยวย่าน้องคุณจะแกะให้ดูนะ เดี๋ยวย่าจะให้ดู สีสวยมากเลย ทับทิมแบล็คไดมอนด์ หวาน หวาน กำลังดี เนื้อสวย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวย่าจะผ่าให้ดูอีก เนื้อมันแก่มาก อร่อย คลิปนี้นะน้องคุณขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไป อย่าลืมไปหาดูมากินนะคะ กินดีมีประโยชน์ค่ะ มีประโยชน์หลายๆ อย่าง นี่นะคะ หวาน อร่อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ